โอ้โหอะไร
เป็นอะไรดอกแก้ว
เอ้าดอกแก้ว ไม่ทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เออคือฉันจะไปอาบน้ำมาจ้ะ
แล้วถือสากมาทำไม
ฉันจะเอาไปถูหลังจ้ะ เฮ้ยไม่ใช่ อุ้ยพี่ ฝากไปคืนแม่บัวหน่อย
ถูหลังได้เหรอวะ
โทย
จ้ะแม่
เดี๋ยวเองทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะ แม่มีเรื่องจะคุยด้วย
ได้จ้ะ แม่มีอะไรจ๊ะ
เรื่องที่เองได้เสียกับดอกแก้วเนี่ย ชาวบ้านเขารู้กันไปทั่วแล้วนะ แม่จะจัดงานแต่งให้มันถูกต้อง ดอกแก้วมันจะได้ไม่ถูกคนเขานินทา ส่วนครูเองก็จะได้ไม่ต้องเสียหน้า
ก็ดีเหมือนกันจ้ะแม่ เพราะยังไงเรื่องนี้เนี่ย ผู้หญิงก็เป็นฝ่ายเสียหายมากกว่าผู้ชาย
ใช่ แล้วทีนี้ชาวบ้านทั้งบางเขาจะได้รู้ว่าเองสองคนเนี่ยเป็นผัวเมียกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เองก็
เออแม่ เรื่องนั้นเนี่ยนะ แม่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ฉันให้เกียรติดอกแก้วเสมอ ไม่เคยคิดล่วงเกินเลย เพราะแม่สอนฉันเสมอว่า ให้เป็นสุภาพบุรุษ ฉันจำได้นะ
เปล่า แม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
อ้าว แล้วแม่หมายความถึงเรื่องอะไรจ๊ะ
เอาตรงๆนะ แม่รู้สึกถูกชะตากับดอกแก้วเนี่ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ลั่นทมเนี่ย แม่รู้สึกไม่ชอบเอาซะเลย ทุกอย่างมันพลิกโผแบบเนี้ย แม่ก็อดลุ้นไม่ได้ อยากจะให้ดอกแก้วมาเป็นลูกสะใภ้ของแม่เหมือนกัน ใครอ่ะ
ฮะ อ้าว คือ ฉันโง่อะจ้ะแม่
เออ ถ้าง่วงเดี๋ยวก็ไปนอน แต่ที่แม่มาพูดเนี่ย ก็เพราะว่าอีกหน่อยเองสองคนก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ก็เหมือนกับมดกับน้ำตาล เองจะได้ไม่รู้สึกผิด ถ้าเกิดว่าวันข้างหน้า เองจะชอบดอกแก้วมันจริงๆอะนะ แม่ไฟเขียวให้แล้ว
จ้ะแม่
เจื้อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้อง เจื้อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลอง ล่องลอยเมื่อคืนข้างแรมกรุ่นหอมไอทะเลเคล้าแก้ม มนรักแม่กลองแทรกแซม